สวัสดีครับ สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
มา แม่โตโน่ไปอันซื้อของอยู่อันไส้ก่อนมาแล้ว บัดตอนนี้ก็เลยพาโตโน่มาเก็บเห็ดมาปีนเขาเล่น คาดว่าสิบ่มีเห็ดดอกจ้าป่านี่ แต่ว่ากะให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ <laughs> พี่น้อง ปีนขึ้นมากับโตโน่มาหาเนี่ยจ้าเมื่อยเมื่อยอู้เบิ่งนะ หอยทากพี่น้อง ตัวทาก อย่ามือไปใกล้
Okej. Jag behöver en pinne. Här. Nej, det har
ต้นบลูแบร์พี่น้อง แต่ว่ามันบ่นั่น มันบ่ออกคือมันออกไปแล้วบุ บางคนหน่อยเล่น ไปทำน้องน้องเก็บ พี่น้องมึงบลูแบร์เต็มเลย มีแต่ต้น ปีที่แล้วมาทันอยู่แต่ปีนี้อาจสิมาบ่ทัน แม่โตโนมาบ่ทัน ป้านี่เขามาครั้งแรกจ้ะ มีแต่ยางรอบๆซื่อๆ นี่จ้ะพี่น้องบ่มีดอก ไปซื้อของเห็นป้าหลายบอกจอดบ่จอด ว่ารถมันจอดบ่ได้พี่น้อง ก็เลยบ่นั่น อะไรลูก อะไร ฉันว่าฉันเห็นว่าฉันแม่เห็น ครับ ดีใจบักนึงว่ามันพอดอกเห็ด เขาเฮ็ดสัญลักษณ์ <laughs> ไว้ <laughs> พี่น้องเอ้ย ตามติดชีวิตโตโน่ ไปโน่น Titta på svamp ดูเห็ดด้วย <laughs> ว่านะ พี่น้องป่า ต้นไม้
Wait! แม่ดู
ต้นไม้
ไปออกจาก
ครับ สัญลักษณ์เขาลูก
ทำไมรีจ้า
อืมไม่รู้เหมือนกัน ทำไมลิตาวสันทำไมเขาเขียนสัญลักษณ์ไว้ ให้คนเดินไงลูกไม่หลง ป่า ผู้ใดที่อยู่ก็ตำเบิกบอกแม่โตโน่นะเด้อว่าไปเก็บใส่เขียนที่อยู่ลงมาในเฟซบุ๊กได้เด้อจ้า บอกนะเพื่อแม่โตโน่ได้ไปเก็บจ้าแม่โตโน่อยากเก็บเห็ด
Mamma, vi måste gå ut.
Ja, du kan gå om du vill. Idag.
มีโขดหินหลายโพดพี่น้อง บ่มีดอก ทางหม่องใดของกอเทนเบิร์กที่มันมีเห็ดหลายๆ บอกแม่โตโน่เด้อจ้าเด้อ แม่โตโน่สิไปนำ ไปหานำ ชวนแม่โตโน่แหน่ ไปนำกันจ้า ไปหลายๆ จั่งบ่เป็นตาย้านเนาะในป่าเนาะพี่น้อง โตโน่จะพาปีนไปหม่องใดแหน่ค่ะพี่น้อง ของเพิ่น เพิ่นโตน้อยเพิ่นไปได้ง่ายเนาะ โอ้ย มีแต่ต้นบลูแบร์พี่น้องนี่จ้ะ เต็ม ครับ
Det finns svampar där uppe.
Nej, jag tittar de här, inte de. Jag tror det är här uppe, det är sommar som.
Pappa,
Inte här.
Mamma, när jag gick i
โอ้ย
När jag gick
Min hand.
När jag gick i skolan.
โอเค
När jag gick i skolan så gick vi här och sen såg vi gula svampar.
โอ้ โอเค โอเค ว่าฉันมากับครู ฉันมา ตอนฉันเรียนน่ะ ฉันได้มานี่ ฉันน่ะ เดินขึ้นไปแล้วมันมีเห็ดสีเหลืองว่าซั่น ไปพี่น้อง ไปเบิ่งตามคำบอกเล่า
Och vi måste gå.
อ๋อ โอเค โอเค
Vi måste gå mycket upp.
โอเค ต้องไปที่สูงๆ มันค่อยจะมีว่าซั่น เออ เออ สูงสูง ไปพี่น้อง ย่างขึ้นเขาเนาะ เพราะว่าบ่เมื่อยเด้พี่น้อง เมื่อยขนาด หอบขึ้น
Det finns gula svampar.
อ๋อ Du tittar med din lärare.
Ja, och mina vänner.
อ๋อ ไม่เป็นไร ผึ้ง เพิ่นเห็นโตผึ้งพี่น้อง เพิ่นเห็นผึ้งบิน Vem? Where? ที่ไหนล่ะ Svampar? เออ ต้องไปสูงๆ แม่ต้อง เออ ต้องไปให้มันสูงๆ สูงมันจั่งสิมีว่าซั่น เออ คันย่างมาแล้วเคิ่งทางปานนี้บ่มีเห็ดก็บ่มีเด้อพี่น้อง <laughs> พุ่นน่ะ ตามติดชีวิตอ้ายหยอง <laughs> มีลูกก็เพลิดเพลินไปแหละจ้ะพี่น้อง มีหยังก็คุยกับลูกได้พี่น้อง เขาสิเป็นตัวซอยเฮาดีที่สุดจ้ะ ฮะ
Jag måste tänka vilken väg. Det finns två väg.
ดู มันมีทางลงไปแล้วก็ทางขึ้นพี่น้อง นี่ มันมีสองทางวะ แม่หยุดก่อนว่าซั่น ให้ฉันคิดก่อนสิไปทางไหน
Vänta här, jag ska kolla.
เออ เดี๋ยวแป๊บนึงแม่ ฉันไปขึ้นไปทางเทิงเบิ่งก่อน ว่าโอเคบ่ แล้วฉันสิลงมาเบิ่งทางพี้ซั่นนี่ ความหมายเพิ่นน่ะ เออ ฮะ ไปทางนี้เนาะ ไป ลงไปทางนี้ เพิ่นว่าทางพุ้นโอว่าโอ ไป พี่น้อง เสื้อหมักหยอง Vem? Svampa är gula.
Ja. Varför ska man stenar på en plats?
ไป เออ เราต้องไปหาหม่องมันก่อนว่าซั่น พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พี่น้อง Oh my God. Oh my God.
Vänta, mamma.
นู่นมันต้องเข้าไปในป่านู่น ไปเดินอยู่ถนนมันไม่มี
Wait, wait.
รอก่อน ฉันจะไปดู เออ wait wait รอ พี่น้อง เดี๋ยวข่อยสิไปหาหม่องนั่งเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ย ซ้ำมาย่างเล่นล่ะจ้ะ ชมวิวไปจ้ะพี่น้อง อยู่แต่ในห้องหมกมุ่น หยุด 2-3 มื้อแล้วมันปวดท้องจ้ะพี่น้อง เมื่อย
Wait, แม่ wait.
โอเคอ่ะ
Wait. แม่ wait. Wait ทางนี้
โอเค แม่ titta ทางนี้
ไม่ ไป up ทางนี้
โอ้ ไป ไป ไปกับฉันทางนี้ อย่ามาทางนี้
Wait,
เออ โอ้ บอกฉัน รอฉันก่อน ฉันจะไปเบิ่งทางนี้แม่ ให้บอกให้รอว่าซั่น เออ รอก็รอพี่น้อง <laughs> เออ ไป ไป ไปแม่ ไปทางนี้แหละดีแล้วแม่ ไปแม่ ไปทางนี้ดีแล้ว พี่น้อง จั่งซี้แหละจ้ะ ผู้ใดมีลูกเบิ่ง <laughs> พุ้นแม่พี่น้อง ต้นบลูแบร์เต็มเลยจ้ะ พุ้นน่ะ แม่ แม่ my God my God แม่ Svampa mycket อยู่ไสบุ Svampa มัน
ทางนี้ กับ lärare มา
เออ ฉันจำได้ เออ ว่าฉันกับเพื่อนมาทางนี้ มีเห็ด มี svampa
Oh my God.
พุ้น Oh my God โอ้ พระเจ้า สนุกสนานมากว่าซั่น เออ พี่น้อง เบิ่งเอาโลด พุ้นน่ะ มันมาหาเห็ดหรือมันมาเล่น <laughs> เด็กน้อยเนาะพี่น้อง พุ้นออกไปทางพุ้นก็สิเป็นบ้านคนเป็นหยังไปจ้ะ แล้วก็ย่างรอบภูเขาแล้วก็ซ้ำเล่น โอเค Så hej då คาเมล่าก่อน Hej då ไปก่อนนะคะ ทำยังไง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Hej då.
Hej då ไปแล้วเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ แม่โตโน่ก็สิย่างเล่นกับโตโน่เนี่ยจ้ะ เห็ดคือสิบ่ได้ดอกพี่น้อง มันบ่มีจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยจ้า สวัสดีจ้า